สวัสดีครับสำหรับวิวัฒนาการการแปรอักษรนะฮะตั้งแต่สมัยมาสเตอร์เฉิดสุดารา ซึ่งถือว่าท่านเป็นบิดาแห่งการแปรอักษร มีการแปรอักษรครั้งแรกเมื่อปี 2490 ที่สนามสุพัชลาไสยเป็นการแข่งขันฟุตบอล เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างโรงเรียนอัสสัมชัญกับ โรงเรียนช่างกลปทุมวันนะครับครั้งแรกในประเทศไทยที่มาสเตอร์เฉิดสุดาราเป็นคนคิดขึ้นมา ตัวอักษรอสชยังคงนั่งอยู่นิ่งๆยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆพอมีการแข่งกันครั้งต่อไปเราก็สามารถมีการเคลื่อนไหวโดยใช้นักเรียนวิ่งไปตามเส้นที่เราตีไว้นะฮะ หลังจากนั้นก็มีการคิดเพลทมาเป็น1 ต่อ 1 ที่เราเรียกกันว่าเพลทวันวันโดยใช้ผ้าแล้วก็1 ต่อ 4 แล้วก็1 ต่อ 9 แล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนมาถึงอันนี้
ตอนนี้กำลังเรียนเรื่องการแปลอักษรอยู่ครับ อันนี้คือเพจ1:25ครับ นี่คือเพจ1:16ครับ
ถามพี่หน่อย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 
ถามพี่หน่อยตอนพี่เรียนมีการแปลอักษรเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ